ท่านให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดระยอง ระบบ FM ความถี่ 91.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังข่าวบริการค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหนังสือธรรมะ ฉบับธรรมะนาวาวังแก่พสกนิกรชาวไทย โดยมุ่งให้เกิดประโยชน์สุขอันพึงได้รับจากพระพุทธศาสนา ผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามพุทธบัญญัติ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา มาตาปิตุบูชา อาจริยบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ ในรูปแบบไฟล์หนังสืออิเล็กทรอนิกส์พระราชทาน หลักธรรมนาวาวัง หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ซึ่งได้แก่ 1 หลักการชาวพุทธ 2. อริยสัจภาวนา 3. หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ 4. แนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวัง โดยสามารถเข้าชมหนังสืออิเล็กทรอนิกส์พระราชทาน หรือธรรมนาวาวัง หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ในรูปแบบอีบุ๊ก